เราเริ่มมีอายุมากขึ้นนะคะถุงใต้ตาแล้วก็แก้มค่ะมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
เวลาที่เราเป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นพิธีกร เอ๊ะทำไมรูปไม่เหมือนโปรไฟล์ อันนี้น่ากลัวมากค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะต้องออกสู่สังคมผู้คนภายนอกให้หน้าจริงกับโปรไฟล์เหมือนกันค่ะ มีพี่ที่เป็นดีเจแนะนำมาให้รู้จักกับคุณหมอนกนะคะแล้วก็ตัดสินใจเดินเข้ามาคุยกับ Pachara Clinic ขอรับคำปรึกษาต่างๆดูจากสถานที่ความสะอาดสะอ้านความใส่ใจความน่ารักของพนักงานคำแนะนำที่ดีนะคะและที่สำคัญคือดูจากการที่ไม่ยัดเยียดว่าจะต้องทำอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องของหนังตาตกแล้วก็แก้มเนี่ยมันเยอะเกินไปคุณหมอก็แนะนำให้ทำ RF โดยที่จะปั่นที่บริเวณใต้ตาก็ช่วยปั่นในเรื่องของแก้มโดยเฉพาะไขมัน พอทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของความอุ่นๆร้อนๆมันจะช่วยลดถุงใต้ตาค่ะรวมไปถึงหนังตาที่มันตกลงมาตอนนี้มันก็ยกกระชับขึ้นแล้วก็แก้มค่ะจะยกกระชับขึ้นไปรูปร่างมากขึ้นนะคะทำให้ไม่ต้องใช้เวลาในการแต่งหน้านานเลยอะ ถ้าใครที่มีปัญหาขอแนะนำว่ามาใช้บริการเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะทุกอย่างนั้นดำเนินการโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหมดเลยนะคะจึงสามารถที่จะมีใบหน้าที่แบบสวยใสยกกระชับขึ้นได้ค่ะ